เพื่อนนะนี่ดูพระพี่มาร์กนี่ไม่รู้ว่าว่าว่าจะเป็นเหมือนในนี้เห็นหรือเปล่านะตอนจับครั้งแรกขนลุกเลยนะนี่หลวงพ่ออิ่มมันหัวเข่านะตอนแรกเราว่าจะไปกราบท่านอยู่นะดูดูไม่รู้ว่าจะขึ้นภาพเหมือนที่เห็นเปล่านะขึ้นแบบปึ๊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 บอย่างนี้เลยนะ จะดู ดูกล้องหน้านะ พิมพ์ปั้นอะไรนะพี่ขี้ผึ้งใช่ป่ะ ถอดถอดบล็อก หลวงพ่ออิ่มมันหัวเข่า วัดเดิมบางนางบวชใช่ป่ะพี่สุพรรณเนาะ อ่าเอาละถ่ายได้แล้วเพื่อนให้ดูเป็นบุญตาหน่อยเขาจะเป็นเหมือนพิมพ์ปั้นสดอ่ะเพื่อนถอดจากอันนี้ถอดจากบล็อกขี้ผึ้งพี่มาร์คบอกพี่มาร์คห้อยมายี่สิบปีแล้ว เฮ้ พี่มาร์คฝั่งธนครับผม หรือว่าผู้ชายสายเซนี่เอาคืนพี่ชายก่อนเฮ้ยเมื่อกี้เอาขึ้นมาถ่ายเป็นแบบขึ้นเลื่อนๆเลยนะพี่ สุดยอดพี่ สาธุ ไม่เคยเห็นพี่เขาห้อยนะเขาห้อยติดตัวตลอด
เอาพี่ผมไว้กับเสื้อ
อ๋อเหน็บไว้นะ โอ้ของแรงจริงว่ะขนลุกเนี่ย